ที่เปิดประตูตรงนี้ครับผม นะครับตอนไก่มาอยู่ในกรงสี่เหลี่ยมน้อยๆนี่นะครับกรงสี่เหลี่ยมน้อยๆนี่ที่เขาคั่นไว้นะครับเดี๋ยว มาครับพี่น้องวันนี้มารับจ๊อบครับฉีดยาไก่พี่น้องฉีดยาไก่ ทีมงาน นี่คือยานะครับ นี่บรรยากาศ เดี๋ยวพาคอยเบิ่งไก่ เดี๋ยวพาคอยเบิ่งไก่ข้างใน นี่ ตายตัวหนึ่ง มีตายตัวหนึ่งครับนี่ ฉีดยาไก่ข้างในนี่พี่น้อง ครับฉีดยาไก่ ตอนนี้พักเบรกกินข้าวพี่น้องพักเบรกกินข้าวครับผม พักเบรกกินข้าวครับมื้อนี้สีได้จักบาทนะครับมารอลุ้นกันนะครับ ทีมงานตอนนี้ได้เวลาแล้วจักโมงแล้วบ่เนี่ย ตอนนี้เวลา 10:23 น.พี่น้องนะครับ มื้อนี้วันที่1นะครับมันใคร มีตัวดีอยู่พี่น้องคอมเมนต์มาด้วยครับใครมีตัวดีคอมเมนต์มาเนี่ยนะครับ บรรยากาศ หิวข้าวหิวน้ำกันแล้วพี่น้อง นี่คือไก่งวงเลยพี่น้องนะครับไก่งวง บรรยากาศคอกไก่งวงนะครับ นี่เป็นห้องแต่งตัวนะครับ เดี๋ยวพักเบรกขึ้นมาก็จะได้มันฉีดอีกรอบนึงนะครับ อีกยกนึงนะครับ ครับไก่ประมาณเพื่อนบอกว่าเกือบ10,000ตัวมื้อนี้นะครับ ไก่นี่เกือบ10,000ตัวเลยพี่น้อง ห้อยกล้องคือมัวใช่หรอ กล้องคือมัวใช่หรอ เกือบ10,000ตัวครับนี่นะครับผม หลับจ๊อบคือเก่าพี่น้องหลับจ๊อบคือเก่านะครับ ฮ้อนฮ้อน ฮ้อนหลายฮ้อนหลายนะครับ มีงานที่ไหนนะครับ บ่าวสกลไป ที่นั่นนะครับผม <laughs> หลับจ๊อบพี่น้อง ฉีดยาไก่มื้อนี้สิได้จักบาทกะมารอลุ้นนะครับให้กำลังใจกันเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยว กินข้าวแล้วนะครับไปหาเบิ่งกับข้าวกับน้ำก่อนสิพักเบรกกินข้าวสิถ่ายให้เบิ่งว่าสิมีหยังกินยันต้มแม่ต้มมาม่าอยู่พี่น้องเอาเนาะไป ไปโอเคครับผมเดี๋ยวถ่ายให้เบิ่งอีกครับ มาเบิ่งพี่น้องเพิ่นกำลังกินหยังกัน ขนมขนม ขนมปังขนมปัง นี่ โอ้ พี่ โอ้มันมีโค้กมีหยังให้กินอยู่พี่
แม่นแม่น
โค้กขนมปังพี่น้อง
โตสำรอง
ให้กินข้าวกินน้ำ แซ่บอยู่อ่ะ หวานจ้วย เอ้ยหวานจ้วยครับผมโอ้ หัวหน้าเดอะล็อก เฮ้ยเดอะล็อก
เดอะล็อก
<laughs> ว่าเป็นเดอะล็อกครับมากินขนมร่วมกัน
มีโซ่แล้ว
นะครับ นะครับยังเหลือคอกนี่แหละพี่น้องนะครับเหลือคอกนี้เหลือข้างในเหลือคอกนี่แหละนะครับ ใกล้สิแล้วแล้วนะครับมา สู้เพื่อเก้าพี่น้องแรงงานไทยเฮานะครับผมจวด มาครับผม สิพามาเบิ่งไก่ที่ยังบ่แล้วนะครับ ที่ยังฉีดบ่แล้ว ฝั่งนี้คือฉีดแล้วแล้วนะครับ ที่นอนอยู่นี่ครับ นี่ฝั่งนี้ฉีดแล้วแล้วพี่น้องนะครับ นี่คือไก่งวงนะพี่น้อง ฝั่งที่ฉีดยังบ่แล้ว ยังเหลืออยู่ฝั่งพู้น ยังเหลือหลายเลย เต็มเลยพี่น้องนะครับ นี่ฝั่งนี้ เหลือฝั่งนี้ครับผม ยังฉีดบ่แล้วนะครับผม มื้อนี้ต้องเอาให้แล้วนะครับ ฉีดมาสองคอกแล้วพี่น้องนะครับ คอกใต้พู้นนะครับ คอก 1 คอก 2 คอกนี้คือคอก 3 เลยพี่น้อง นี่ครับ เหลือประมาณนี้ละนะครับ ไก่ประมาณเกือบหมื่นตัวนะครับ สามคอกรวมกันนะครับ ใกล้แล้วแล้วพี่น้อง ไก่งวงพี่น้อง นี่คือไก่น้อยเด้นี่นะครับ ไก่น้อย บรรยากาศด้านหลังนี่คือฉีดแล้วแล้วนะครับ เฮากะสิมายืนฉีดตรงนี้นะครับ เดี๋ยวมาให้พี่น้องเบิ่ง นี่ครับ เฮาก็สิเปิดประตูตรงนี้ครับผม นะครับ ต้อนไก่มาอยู่ในกรงสี่เหลี่ยมน้อยๆนี่นะครับ กรงสี่เหลี่ยมน้อยๆนี่ที่เฮาคั่นไว้นะครับ เดี๋ยวครับ เป็นกล้องหลังก่อนพี่น้อง นี่ครับผม นะครับ เฮาก็สิเปิดประตูตรงนี้นะครับ ไล่ไก่มาอยู่ในสี่เหลี่ยมนี่นะครับ บล็อกสี่เหลี่ยมน้อยๆนี่ ไล่มาทีละหน่อยพี่น้อง แล้วเฮาก็ฉีดสองคนนะครับ จับสองคน ฉีดสองคน เพราะว่ามันจะมีฉีดใส่ขาโต้ยกับฉีดใส่ปีกมันนะครับ มีสองอย่างนะครับ ก็เลยต้องเฮ็ดฝั่งละสี่คนนะครับ ฝั่งละสองคนว่าง่ายนะครับ จับไก่ยกมาให้เพิ่นฉีดสองคนนะครับ นี่คือไก่งวงครับผม รับจ๊อบเหมือนเดิมครับ โอเค ตอนเฮ็ดงานสิบ่ได้ถ่ายให้เบิ่ง ตอนนี้พักเบรกนะครับ ก็เลยถ่ายให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ โอเคครับ บรรยากาศนะครับ ฟาร์มไก่งวงนะครับ ประมาณนี้พี่น้อง ไก่งวง ไก่งวงนะครับ เอา โอเคครับ คลิปนี้เฮาสิได้กันจักบาทนะครับ รอชมนะครับผม โอเคครับ ไปแล้วครับผม สวัสดีครับ